วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ของเราแล้วนะคะ ที่อยู่ที่ดูไบวันนี้เราจะไปเช่ารถกัน ได้หรือไม่ได้ยังไงไปลุ้นกันค่ะ
When you return the car, exactly this one, I have to keep this security 15 days when you return the car.
Yeah.
When you return, count 15 days, okay?
นะคะ Yeah, โอเค
Okay. If you put now hold only,
Yeah, hold.
hold 30 days from today.
Yeah. ใบขับขี่สองใบ แล้วก็พาสปอร์ต แล้วก็วีซ่าที่ดูไบ
Yes.
แล้วก็
You have to pay now.
Yes, now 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 now. โอ้เร่งมากเลยเร่งทุกอย่างเลยเฮียโอเคเดี๋ยวนะ 5 XS. You give me too much money five. Wait, wait, wait. ATM อ่ะ <laughs> Okay, so you need me to check around again? No need นะ
Yeah,
Around together together.
I will check now. Yes.
Okay.
I will check and I will write the kilometer here, everything.
Yeah, โอเคเพราะว่าต้องตรวจมากๆหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เช่ากับศูนย์ใหญ่
Don't worry.
เรามาเช่าที่ราคาถูกกว่า เพราะว่าไปเช่าที่ airport ไม่ไหววันหนึ่งก็คิด3,000แต่ที่นี่วันหนึ่งก็คือเบ็ดเสร็จก็700-800โอเคกว่า เดี๋ยวเราต้องไปเช็คให้เรียบร้อย นะ
Token change. Okay, yalla come.
โอเคแล้วค่ะ
โอเค
โอเคพี่มาถ่ายรูปไว้ก่อนมันบอกให้ถ่ายรูป
Hello.
ปฏิบัติการเช่ารถเป็นไง
เกือบตายอันนี้บอสให้เช่ารถกว่าจะทะเลาะกันได้เกือบตาย
<laughs> โอเค ที่ได้มาคือคันนี้
Just to say, I want to save the
โอเค
plate number only.
โอเค
เอาไหมพิมพ์โอเคอันนี้ใช่ไหม
Okay.
Car.
ก็เช่ารถเสร็จแล้วระหว่างเช่ารถเนี่ยอย่าลืมให้เขาดูด้วยว่าเช็ครอบคันนะว่าตรงไหนที่มันเป็นรอยอะไรพวกเนี้ยเพราะตอนนี้ไม่ทะเลาะกันหรอกเดี๋ยวจะมาทะเลาะกันตอนที่คืนรถ คราวนี้ก็คือว่าแล้วเราตั้งใจจะเช่า Lamborghini ไปมาเหลือแต่อีนี่ซึ่งเหลือคันเดียวจริงๆซึ่งเหลือคันเดียวมากเลยเพราะเราไปเมื่อวานเราไปที่สนามบินมาแล้วแพงมากแล้วก็เพิ่งมาหาได้เจ้าเนี้ยมีเจ้าเดียวแล้วก็การเดินทางที่ตะวันออกกลางเนี่ยถ้าไม่มีน้ำมันนี่คือถ้าไม่มีรถเช่านี่คือแย่มากอ่ะเพราะว่ามันมีความจำเป็นจริงๆเพราะเราอยู่บ้านเราอยู่ที่โอมานเราใช้รถทุกวันเรามีรถใช้ทุกวันแต่พอเรามาอยู่ที่ดูไบเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าตะวันออกกลางมีความจำเป็นต้องใช้รถเพราะทุกที่ที่ไปห่างไกลมากอ่ะคือการที่คุณเช่ารถเนี่ยทำให้คุณเห็นดูไบมากขึ้นจะไปดูเห็นมากขึ้นแค่ไหนนะคะเดี๋ยวไปติดตามกัน ขยับไม่ได้ว่ะ โอเค cigarette ฮะ ไป เอาน่ะยังไงก็ไอโดเรมอนคันนี้พาไปเห็นได้เยอะกว่านี้ไม่ต้องห่วงเพราะตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่เช่ารถ แต่ว่าไม่ได้ไม่เช่ารถคือหารถเช่าไม่ได้ แล้วก็เลยคิดว่าจะใช้รถไฟฟ้าอย่างเดียวสรุปคือรถไฟฟ้าไม่ได้ คือคุณเห็นไม่ทั่ว ไม่มีวันที่จะเห็นทั่วเลยเพราะว่า
แล้วรถไฟฟ้าแพงด้วย
รถไฟฟ้าแพงด้วย
สี่วันละ400 อ่ะ
วันละ 400 2 คน400
แล้วเช่าเหรอเช่ารถก็
ซึ่งว่าเช่ารถคือวันคือ400จริงนะแต่คือเห็นแบบมีขีดจำกัดในการเห็นน่ะ
อืม
แต่คือตอนนี้เนี่ยเราพอเราเช่ารถปุ๊บ
เติมน้ำมันก่อน
เชื่อว่ามันจะพาเราไปเห็นอะไรได้เห็นได้เยอะกว่านี้คือซื้อการมองเห็นอีกสัก300มันคือมันคุ้มอ่ะเพราะเราเนี่ยเดินทางมาไกลแล้วเนาะ ที่นี่ขับทางขวานะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจำไว้ว่าต้องมองซ้ายแล้วก็ค่อยมองขวา เพราะว่าเกือบตายหลายทีที่โอมาน
เอ๊ะ ไป
โอเค ไอโดเรมอนเลย ว่า special four
ลิตรละเท่าไหร่
ลิตรละ 2.6 ดอลลาร์แฮม 9 2 18 ลิตรหนึ่ง25 บาทน้ำมันแพงกว่าโอมาน
ก็
คือพูดตรงๆนะไม่ได้อะไรนะ คือดูไบอ่ะแพงทุกอย่างแพงไร้สาระพูดเลย
อืม
คือแพงกว่าชาวบ้านเขามากอ่ะพูดขอตินิดนึงทั้งที่อยู่ใกล้กัน
อืม
แล้วก็แพงไม่ว่า แล้วก็ ทุกอย่าง เก็บตังค์หมด ไม่ว่าจะจอดรถไม่ว่าจะ กินอะไรหรือว่าจะไงคือบวก tax หมดแล้วเดี๋ยวนี้คือไม่จริงอ่ะที่เขาพูดว่าที่นี่ปลอด tax ปลอดภาษี ไม่จริงคือเสียความรู้สึกอ่ะเวลาไปซื้ออะไรปุ๊บเนี่ยสมมติว่าป้ายติด25ใช่ไหมเขาก็จะบวกอีก 5% เลย คือเขาจะบวก เพิ่มจากตรงนั้นอ่ะ วันนี้เห็นแล้วเสียความรู้สึกคือบ้านเองก็รวยตายแล้วยังจะไปเก็บภาษีพวกเราอีกโอ้ พูดเลยไม่โอเค
ตอนนี้เพิ่มมาเท่าไหร่ละ
โอ้โห ตอนนี้50แล้ว นี่มันกินน้ำมันเยอะจังวะอย่างอังเนี่ย อะไรมันบิ้นทำไมวะ นั่นแหละ ก็เอาน่ะอย่างน้อยก็คือว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าคือเขาเองเขาตั้งใจจะมุ่งไปทางธุรกิจท่องเที่ยวเขาพยายามจะสร้างทุกสิ่งอย่างให้เป็นที่สุดของโลกอ่ะ คือนี่คือความพยายามของเขานะแล้วก็คือว่า เขาเห็นเขาว่ากันนะแต่ว่าอาจจะไม่จริงหรอกเขาว่าประมาณอีกไม่เกิน30 ปีน้ำมันเขาใกล้จะหมดแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะ เขาก็กล่าวว่า พยุงเศรษฐกิจของเขาด้วยการท่องเที่ยวต่อไป แต่ช้าทุกอย่างจริงคือถ้าจะมาดูไบนะคือคุณต้องพร้อมอ่ะไม่ใช่ว่า เราอย่างนั้นนะแต่ว่าพูดให้ฟังว่า คือคุณไม่พร้อมมาไม่ได้อ่ะ โหดยอมพูดตรงๆเลย ดูไบแบบ โหดร้ายมาก เรื่องเงินตัวเดียวอ่ะดูไบคือถ้าคุณมีเงินคุณอยู่ได้คุณไม่มีเงินคือก็คุณก็กลับบ้านไป
ละลายซับ
ละลายซับมาทุกอย่างทุกอย่างจริงทุกอย่างตั้งแต่มายังไม่เคยหยุดจ่ายเงินเลยจนแอบท้ออ่ะว่าแบบโอ้โห เราต้องอยู่อีก25 วันวันนี้แค่วันที่5เอาน่ะอยากซ่าเอง ด้วย
เมืองแห่งศิวิไล ขับเฟอร์อะ
ลัมโบกินี่โดเรมอนมีคันเดียวในดูไบ
มอไซค์ยังแซงเลยอะ
มอไซค์ยังแซงอ่ะคิดดู
<laughs> โหแบบสวยมาก เมืองมันสวยจริงอะ ฟ้าเป็นสีทองเลย
คุณยังไม่เห็นนั่นเหรอเห็นไหม
ลองดูดิสวยมากเลยอะ